วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะพี่น้องเนาะมาเจอกันนะภาคแรงๆคือเก่าเหมือนเดิมนะครับท่ามกลางบรรยากาศนะครับมื้อนี้ก็ ฝนตก นะบางบ่าย3 โมงกว่าบ่าย3 โมงครึ่งก็ได้น้ำได้ในพอสมมาพระควรอยู่พอได้ซุ่มได้เย็นอยู่ หลังจากที่อากาศร้อนอบอ้าวไปประมาณสัก2-3 วันนะพี่น้องเนาะอากาศมีสลับกันบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนอยู่ นะครับช่วงโอ้ยตั้งแต่เข้าพรรษามาพี่น้องก็ รู้สึกว่า สิฝนตกดีตลอดนะครับมาพักอยู่ประมาณจัก2-3 มื้อนะครับจากนี้ก็ เขามาอีกแล้วนะครับพายุหรือว่า ฝนนะครับก็สิมาอีกแล้ว เอานะครับก็ เขาว่าเบิ่งมาชมกัน ได้นะพี่น้องเนาะสำหรับภาคแรงสีหลังจากที่ บางคนก็เฮ็ดไร่ไถนาเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ดำแล้วเรียบร้อยนะครับนาก็ได้แต่ว่าทาง เจ้าของช่องแอดมินก็ยังพี่น้องยังบ่ทันได้เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ก็เพราะว่าอากาศมันตกหลายรอบแม่พี่น้องมันก็เลยช้าแหน่นิดนึงนะครับ รอไปจัก 4-5 มื้อก็คือสิแล้วอยู่ดอกนะเพราะว่า นาบ่หลายพี่น้องนาบ่หลายก็บ่ได้จ้างพี่น้องมาซอยนะครับก็คอยดำกันไปเนาะนะครับจังไดก็ ยังเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องผู้เพิ่นยังบ่ทันได้แล้วนะครับส่วนมากก็สิแล้วละประมาณจัก 80-90% นั่นล่ะเนาะ นะครับเพราะว่าการเฮ็ดไร่ไถนาก็สิ รู้สึกว่าสิรวดเร็วนะครับช่วงซุมื้อนี้เฮ็ดงานเฮ็ดไร่นาซุมื้อจ้างกันมื้อสองมื้อก็แล้วบางคนก็แต่บางคนก็หว่านก็ ปั่นกบแล้วก็แล้วไปพี่น้องนะครับมันก็บ่เป็นเฮ็ดนาแบบสบายๆนะครับสำหรับ เมืองไทยเฮาซุมื้อนี้นะพี่น้องเนาะบ่คือแต่กี้แต่ก่อนนะครับ แต่ถ้าสมัยพ่อสมัยแม่โอ้ยสุดสิแล้วได้อยู่นอนนาเป็นเดือน <laughs> นะครับนอนนาเป็นเดือนบ่จักนอนออกกาบ่จักนอนเพราะว่ามันบ่สามารถสิเที่ยวไปเที่ยวมาได้คือซุมื้อนี้ซุมื้อนี้นาก็แทบสิบ่มีเถียงนาหรือว่าบ่มีกระหน่ำเป็นหยังคือบ่มีตินะครับเพราะว่าค่ำมาก็ขี่มอไซค์หรือว่าขี่รถเครื่องลิ้วเข้ามาบ้านโดดนะครับจึงก็เที่ยงก็ลิ้วมากินข้าวบ้านนะบ่คือแตะกี้เด้แตะกี้ย่างเนาะพี่น้องเนาะเดินนะครับแต่คราวผมเป็นเด็กน้อย ย่างเอา ย่างมาส่วนสิฮอดบ้านนะครับ เอากะ ขอมาเบิ่งมาชมกันละกะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณหลายกันละกันนะสำหรับพี่สำหรับน้อง ที่ ซอยกันกดไลค์กดแชร์ซอยกันกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องเฮา คำเตือนนะครับคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดการพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด บ่พันว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะก็มีเขาไม่หลุดแน่เนาะธรรมดานั่น สำหรับคลิปนี้จะนำแนวทางของอาจารย์แอดไต้ฟ้านะมาฝากพี่ฝากน้องมาเบิ่งข้อมูลเก่าก่อนพี่น้อง ข้อมูลเก่าให้พี่น้องเนาะ นี่คือข้อมูลเก่าพี่น้อง ข้อมูลงวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเนาะงวดวันที่17เฮ้ยเนี่ยแหละวันที่16เดือน7นะครับ ถือว่าเขาพี่น้องให้มาที่6หลัก6เด่นไปที่6พี่น้องเด่นไปที่6จับชุดได้ที่6 2 6 3 6 7 6 8 6 9นะครับแอดไต้ฟ้าอยากเป็นสายปลางหนึ่งที่ค่อนข้างสีแม่นแม่นบ่อยแม่นดูนะพี่น้อง แล้วเพราะว่า ก็ถามมาหลุดบ่ก็มีอยู่แต่ว่ามันก็บ่หลุดดูนะครับบ่หลุดดูบ่หลุดบ่อยนะพี่น้องเนาะ ครับก็มีแน่เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะ ว่ากันไปพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของแอดไต้ฟ้างวดที่ผ่านมางวดวันที่16เดือน7เดือนกรกฎาคมเดือนน้ำห้องนี่แหละพี่น้องนะครับเดือนนี้ก็ยังว่าได้สิ้นเดือนนะวันที่21แล้ววันนี้ก็ได้ นะครับ <coughs> เอามาเบิ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ16เอาคือบ่ออกแต่ละปากกาก็ได้ อ่ะซ้ำก็ได้ตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เขียนซ้ำก็ได้ตัวนั้นบ่จะออกนะครับ อ่ะ8งวดนี้เพิ่นมาเด่นไปที่2ตัวเลยพี่น้องเด้อ เด่นไปที่2ตัวหมายถึงว่าเลขออกกำลังกายนั่นนะมี2ตัวนะครับบ่คืองวดก่อนงวดที่ผ่านมานี่ เลขออกกำลังกายมีตัวเดียวนะครับคือ6นะพี่น้องเนาะงวดนี้มี2ตัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบางส่วนมากก็สิมีตัวเดียวแต่ว่างวดนี้บังเอิญบังเอิญคิดคำนวณมาได้2ตัวนะครับพี่น้องเอา คำงวดวันที่1เดือน8นะครับพี่น้องเดือนสิงหาคม2568นะครับ เพื่อนให้มาที่82 83 87 27 แล้วก็ 29 นะพี่น้อง เด่นไปที่ 2 กับ 8 นะครับ เด่นไปที่ 2 กับ 8 ถ้ามาเป่าก็คือ 22 นะกับ 88 นะพี่น้อง ไอ้ใต้ฟ้า เอามาเบิ่งกันพิจารณาพี่น้อง แคปหน้าจอกันไปได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ สำหรับแอดแนวทางของอาจารย์แอดใต้ฟ้านะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับพี่น้อง ตามนี้นะพี่น้องเด้อ 82 83 87 29 แล้วก็ 27 ถ้ามาเบิ้ลก็ 22 กับ 88 นะ บ่หลายชุดพี่น้อง ห้าชุดคือเก่า แต่งวดนี้สิมีเจ็ดชุด <laughs> นะ เพราะว่าข้างบนก็มีห้าแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาพี่น้องมักจั่งจัดเด้อพี่น้องเด้อ ชื่นชอบตัวใด แนวทางตัวใดมักก็ซั่นก็เอา เทียบเบิ่งหลายๆอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ เทียบดูหลายๆอาจารย์ บางแอดสรุปก็บ่ถืกบ่เข้าพี่น้อง แอดสรุปให้ได้มัก 06 กับ เอ้ย 60 กับ 06 กับ 3003 บ่มีศูนย์เลยนะครับ บ่มีศูนย์มันก็เลยบ่เข้า เพราะว่าเราไม่ได้จับ มันเห็นหลายๆอาจารย์เพิ่นมาตัวนี้เนาะ มันก็เลยเปิ้นไปนำเพิ่นนะ บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ แก้มือกันใหม่ สำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ 82 83 นะครับ ไปหาจัดไว้ได้พี่น้อง โดยเฉพาะตัวนี้ล่ะ ค่อนข้างสิหายากอยู่นิดนึงนะครับ สำหรับแนวทาง มือเหลืองๆ พี่น้อง ดำนาพี่น้อง <laughs> ยอมรับอยู่นะครับ ทำความสะอาดบ่เต็มที่นะ เพราะว่า โอ้ย จักเทื่อนั้นละขูดซุมื้อหลายก็บ่ไหว เล็บก็ได้นะครับ ขูดซุมื้อหลายก็บ่ไหว ก็เลยกะว่าสิดำแล้ว เพราะจั่งสิเอาทำความสะอาดเทื่อเดียว <laughs> นะครับ เอาบ่ว่ากันเลยพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันนะ บ่ว่ากันนะครับ อ่ะ ขออนุญาตลงไว้แป๊บหนึ่งซะก่อนพี่น้อง ลงไว้แป๊บหนึ่งซะก่อนนะครับ สำหรับแนวทางของแอดใต้ฟ้า เริ่มสิหลายขึ้นแล้วเด้พี่น้อง เบิ่งในเอกสารครับ เบิ่งใน หลายขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จั่งเอาไปทำความสะอาดนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ ผู้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับผู้เพิ่งจะเข้ามาอีหลีอีหลอก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน สำหรับพี่สำหรับน้องสำหรับเจ้าผู้เพิ่นติดตามนะครับ ขอบคุณหลายเนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งไว้นำเด้อนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดไว้ดีๆ จากทางช่องเฮา <coughs> แอดว่าสิบ่ลงละมื้อนี้ก็ได้ เมื่อย เมื่อยพี่น้อง ดำนาเมิดมื้อ <laughs> ไปดำนา ก้มๆ เงยๆ เงยๆ ก้มๆ เทิงโลกาซอยกับโลกากับกันนะพี่น้อง มันก็เลย โอ้ รู้สึกว่าเมื่อยแฮงมื้อนี้ ว่าสิบ่ลงคลิปดอก แต่ว่ามันก็อดเป็นห่วง คิดฮอดพี่ฮอดน้องบ่ไหวนะครับ ก็เลยขออนุญาตลงไปมื้อละคลิปไปได้ไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งรอบสุดท้ายพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดใต้ฟ้านะครับ เข้าบ่อย เข้าดู เข้าได้ เข้าดีคือกันเด้นะครับ ไม่ทำให้ FC ผิดหวังนะครับ 6 82 83 นะครับ 87 27 แล้วก็ 29 นะครับ อันที่ถ้าคิดว่าในมันก็สิมี 3 ตัวพี่น้อง 2 27 29 แล้วก็ 8 แล้วก็ 28 82 นี่แหละนะครับ มีอยู่ เด่นไปที่ 2 กับ 8 นะครับ ฟัน 2 กับ 8 ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับแนวทางของแอดไต้ฟ้านะ พารวยนะพี่น้องเนาะ <laughs> ต่อให้ได้พี่น้องเด้อ ที่จริงเพิ่นไต้ฟ้าซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางพี่น้องนะ เป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลนะครับ จั่งใดก็พิจารณาเด้อครับเด้อ บ่ได้สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ จั่งใดก็ เป็นการคิดคำนวณนะครับ จั่งใดก็ให้พิจารณาเอาพี่น้องนะครับ เงินจะได้กระเป๋าพี่น้องนะครับ สิลงทุนบ่ จะจั่งใด หรือสิลงทุนไว้ตัวละบาท 2 บาทก็ว่ากันไปนะครับ ลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ เพิ่นว่าซื้อสลากแต่เพียงน้อยใช้สอยอย่างประหยัด จะไม่อัตคัดเงินทองเนาะนะครับ เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ แอดไต้ฟ้านะครับ เจ้าของข้อมูลนะครับ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณแอดไต้ฟ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC แฟนช่องนะครับ หนองแสงชาแนลที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับ ให้ FC แฟนช่อง ให้คุณพ่อคุณแม่มีได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับ โชคๆหมานๆเด้อครับเด้อ กันเมื่อสุขุสุขคนในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ